สวัสดีครับ สะพาน ข้าม ตรงท่านางแนวที่เป็นถนนขาดนะครับ ที่ตอนนั้นน้ำท่วม เราก็ทำสะพานให้นะครับ รถวิ่งรถทางเดียวมีไฟแดงไฟเขียว นี่เพิ่งข้ามครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่น้ำท่วม นะครับ นี่ครับสองข้างทาง
น้ำก็ไหลแรง
น้ำยังมีเยอะอยู่นะ
น้ำใสกิ๊กเลย ฝั่งนี้เริ่มยุบแล้ว มันขาดหมดเลย
อืมนี่นะครับ
ก็ลองทำทางให้มันผ่านอันนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปี
นี่ น้ำยังเยอะอยู่นี่ครับ ทางไปแม่น้ำชีนะครับ นี่ นี่ครับทางนั้นก็ต้องจอดรอมีทางเดียว นี่ครับที่พาน้องอั่งเปามา น้ำยังเยอะอยู่นะครับ อืม โอ้ นี่ครับ พาไปดูสะพานแม่น้ำชี วันนี้พี่เปาไม่มานะครับพี่เปาอยู่กับยายแดง วันนี้พาคิตตี้ไปฉีดวัคซีนนะครับ นี่ครับน้ำชี เปิดดูจะมีเสียงเล็กน้อยนะครับ เสียงลม โอ้น้ำยังเยอะอยู่นะครับ นี่เป็นเดือนแล้วนะครับ โอ้ น้ำยังล้นอยู่เลยนะครับไม่น่าเชื่อครับน้ำชียังล้นมาอยู่นะครับตรงนี้ที่พี่เปาลงไปถ่ายรูป โอ้น้ำยังไหลแรงอยู่นะคะ โอ้ ธงสีแดงนะครับเหมือนเดิม โอ้นี่ครับ เส้นทาง อืม นี่ครับ นี่ครับที่พาโซนมาซื้อปลา ไม่เคยมาสักทีครับ ไม่น่าของบริจาคน้ำท่วมก็ยังมีอยู่ทั่วไป
เนี่ยร้านส้มตำยำแซ่บ
นี่ครับ
หลายปลากายกบ
โอ้นี่คือเราข้ามฝั่งมานี่คือจังหวัดชัยภูมินะครับถ้าข้ามแม่น้ำชีมา เป็นส่วนของจังหวัดชัยภูมิแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกตรงนึงครับ ดูอีกทางหนึ่ง
สีแดงหาเสียงกันใหญ่เลย
อืม
น่าลงสมัครกันมาสองคน
ไปสิไม่เรียก
อ๋อค่าสมัครพันเดียวเอง
อ่านี่นี่คือเสียงคิตตี้ครับ อ่ะ ไหนครับ
เอาปล่อยปล่อยนะป้าป่านะป้าป่า
นี่ครับ นี่ครับที่พาโซนมา น้ำตรงนี้ยังมีไหมครับเดี๋ยวเราไปดูก่อน โอ้ยังมีเยอะอยู่เลยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ